ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอาพระ สมเด็จกู่วังหน้านะครับ เนื้อ หยกแท้นะครับหยกแท้ฝังอัญมณีนะครับ หลายองค์มาท่านผู้ชมได้รับชมกันนะเป็นพระของคุณโกศลพันไม้นะครับ คุณพระของคุณโกศลพันไม้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ พระองค์นี้นะครับสวยงามว่าเป็นเนื้ออัญมณีนะครับ เป็นเนื้อ นี่เป็นเนื้อ คล้ายๆทับทิมสยามองค์นี้เป็นหยกนะครับ สีเขียวนะหยกสีเขียวลงพระเก่าเอาไว้นะครับ ใครสนใจก็เบอร์ขึ้นที่หน้าจอโทรไปหาคุณโกศลพันไม้เลย 0890727187 นะครับโทรหาท่านได้เลยท่านปล่อยนะครับ ขอเช่าบูชาท่านปล่อยนะโทรไปเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขึ้นที่หน้าจอโทรหาท่านได้เลย โกศลพันไม้นะครับ เบอร์ขึ้นที่หน้าจอดูครับพระองค์นี้สวยงามไปเป็นชุดใบด้านหลังนะครับ มีฝังชุดเบญจภาคีนะครับฝังพระธาตุและฝังหน้าทับทิมสยามเอาไว้พระธาตุที่แลเห็นเนี่ยนะครับ เป็นพระธาตุนะครับ เป็นพระธาตุแล้วก็มีทับทิมสยามล้อมทับทิมสยามไว้หลายอย่างนี่อีกองค์หนึ่งครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า องค์สมเด็จพระจารย์โตล้อมทับทิมสยามนะครับ แล้วก็ที่เห็นนะเป็นเม็ดๆนะเขาเรียกว่าเพชรพญานาคนะครับ เพชรพญานาคอีกด้านหนึ่งจะออกอีกสีหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งมีสีด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างมีหลายสีนะครับดูด้านหน้านะครับ ได้อีกหน้าหนึ่งจะเป็นอีกแบบนะครับ แท้นะครับพระนี่แท้นะครับ ท่านใดสนใจโทรมาหาคุณโกศลพันไม้นะครับ 09 089 072 7187 นะครับโทรได้นี่องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ เนี่ยสวยครับคล้ายๆทับทิมสยามนะครับ แต่เป็นเนื้อหยกนะครับ พระองค์นี้เป็นเนื้อหยกนี่องค์สมเด็จพระจารย์โตล้อมนะครับ ด้านล่างเป็นทับทิมสยาม ด้านบนเป็นพลอยนะครับ เป็นพลอย แล้วล้อมเขาเรียกเหล็กไหลไพดำไว้นี่องค์หนึ่งครับ เป็นเนื้อหยกนะครับหยกแท้นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อหยกสีเขียว <coughs> นี่ด้านหลังอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหลังอีกด้านหนึ่งครับ จะมีหลาย นี่เขาด้านนี้จะเป็นชุดเบญจภาคีขององค์สมเด็จพระจารย์โตฝังไว้นะครับชุดเบญจภาคีที่เห็นอยู่พระธาตุนะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ สวยงามองค์สมเด็จพระจารย์โตนะครับ สวยงาม มีทับทิมสยามล้อมไว้หลาย